อ่า แม่สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แม่ช่วยดึงแมสออกหน่อยเนาะ แม่ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ ฉันชื่อแม่มาลัยจันทเสน
ครับ
ค่ะ
อ่า แม่เป็นคนพื้นเพที่ไหนครับ
เป็นคน พื้นเพอยู่ที่จังน่านนี่แหละฮะ
อ่าอยู่ที่น่านเลยเนาะ
เพราะว่ามาอยู่ที่น่านนานแล้ว
อ๋อครับ
ก็เป็น
อ่าวันครับ
ก็ชอบต้นสักก็เลยปลูกฮะเป็นเป็นป่าสวนสัก
ต้นสัก อ๋อครับ อืม
ก็พอเสร็จแล้วตอนนี้น้ำมันที่ที่ชอบที่สุดก็คือต้นสักนี้มันสวย
อืมครับ
นะแต่มันเป็นพื้นเพของป่าสักอยู่แล้วทางเหนือ
อืมครับ
ใช่ไหมก็เลยเป็นคนปลูกครั้งแรกในคนที่ปลูกป่าภาคเอกชน
เอกชนครับ
อ่ะปีนั้นมันปีพศสองห้าสามห้าพรบสวนป่าออกพอดี
ครับ
ก็เลยปลูกขึ้นมาครั้งแรกเป็น
ครับ
คนแรกของที่คนปลูกป่า
ในจังหวัดน่านนี่เลยเนาะ
ในจังหวัดน่าน
อืมประมาณปีพศ
สองห้าสามห้า
สองห้าสามห้าเนาะอ๋อ
ค่ะ ปลูกครั้งแรกนี่สามศูนย์พอดีตอนนั้นเขาก็บอกว่าเอกชนนี่ปลูกไม่ได้แต่แม่บอกว่าปลูกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราชอบ
อืมครับ อืมชอบต้นไม้เนาะ
ชอบต้นไม้เห็นมันสวยก็เลยปลูก
อ๋อครับ ก็คือปลูกบริเวณพื้นที่ที่ตรงนี้เนาะอ๋อ
พื้นที่ พื้นที่พื้นที่นี่แหละ
คือ คือแม่มาลัยจันทเสนนะครับ เป็นคนที่ทำคุณูปประโยชน์แก่จังหวัดน่านเป็นอย่างมากเลยนะก็คือบริจาคที่เนาะแม่เนาะให้กับทางอ่าดูแลทางชมรมคนรักดินน้ำป่าน่านดูแลเนาะเกี่ยวกับอ่าการสร้างฝายชะลอน้ำเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ทำเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้เนาะ
ค่ะ
เพิ่มป่าให้จังหวัดน่านเนาะแม่เนาะแม่มีความคิดมุมมองยังไงบ้างเกี่ยวกับการที่จะให้คนอยู่ร่วมกับป่ากับแหล่งน้ำให้เกิดความยั่งยืนเนาะ
มันมันมันอันนี้มันไปบังคับเขาไม่ได้เนาะ
ครับอืม
บางคนนี่อยากจะไปคิดเลยว่าชาวบ้านเขาจะทำได้เหมือนเรา
ครับ
บางคนนี่เขาก็ไม่ชอบเราจะไปปลูกทำไมยี่สิบสามสิบปีถึงจะตัดได้
ครับ อืมครับอืม
ใช่ไหมเพราะตอนนั้นตัดไม้ก็มันตัดยากมันต้องไปขอขึ้นทะเบียนสวนป่าอะไรกับป่าไม้นี่นะ
ครับ อืมอืม
อ่ะมันมันยากเหมือนกันแล้วก็ลงทุนระยะยาว
อืมครับ
เป็นชาวบ้านธรรมดานี่เขาก็ปลูกแบบแบบไม่ไม่ค่อยมีใครจะปลูกเท่าไหร่หรอก
อืม
นะ
คือแม่มาลัยจันทเสนนี่เป็นคนชอบเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้นะครับ
ชอบต้นไม้
ชอบต้นไม้นะครับ
ใช่
ก็คือปลูกมานี่เป็นหมื่นต้นแล้วมั้งเนาะแม่เนาะหลายหลายพันต้นนะเนาะปลูกมาเนาะ
ก็เป็นแสนเหมือนกัน
เป็นแสนต้นนะครับโอ้เยอะนะแม่เนาะ
ก็ปลูกได้
ก็คือไม่ได้ปลูกในเชิงแบบว่าปลูกเพื่อการค้าไม่ใช่นะก็คือปลูกเพื่ออนุรักษ์เนาะ
ก็ก็ก็ปลูกเพื่อทั้งสองอย่างนั่นแหละ
อนุรักษ์อ๋อทั้งสองอย่างเลยเนาะ
นะพอมันขายได้เราก็ขาย
อ๋อในก็คือแม่มาลัยนี่ปลูกในพื้นที่ของตนเองและก็มีแบบไปปลูกในพื้นที่ของป่าสงวนป่าชุมชนไม่มีเนาะ
นะฮะ ไม่ ไม่ไม่ฮะ
ก็คือปลูกในพื้นที่ที่ของแม่นี่เนาะ
ปลูกในพื้นที่ที่ที่ทาง เรามีกรรมสิทธิ์ที่จะปลูกได้
อ๋อครับพื้นที่ประมาณกี่ไร่อะที่ทำครั้งแรกเลยครับ
ก็ประมาณ
ประมาณปีสามศูนย์
สามศูนย์ก็ประมาณสัก ห้าสิบกว่าได้
ห้าสิบกว่าไร่เนาะก็คือซื้อเพิ่มเนาะ
ก็ชาวบ้านเห็นเราปลูกเขาก็มาขายให้แล้วก็
อืม
แล้วก็ แล้วก็ซื้อปลูกไปปลูกไป
ปลูกเนาะอืม คือที่ตรงอ่าเข้าไปที่ทางหลังอ่ามูลนิธิฮักเมืองน่านเนาะที่แม่มาลัยบริจาคตอนนี้ทางอ่า
ใช่ ก็บอก
ชมรมคนรักดินน้ำป่าน่านเนาะกำลังทำเป็นฝายเป็นฝายแมวแล้วเนาะ
ใช่เป็นชะลอน้ำ
ท่านอ่าอาจารย์ประสิทธิ์พัฒนาใหญ่ยิ่งเนาะกับทางคณะ
อ่าป่าไม้เก่า
ครับเป็นอ่า เป็นผอ.กรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ใช่
กับอ่าท่านอ่าประดิษฐ์อาจารย์ประดิษฐ์เพชรแสนอนันต์แล้วก็ทางพันโทประยุทธ์เนาะ
อาจารย์ประดิษฐ์ ใช่
หลายหลายท่านเนาะมาช่วยกันทำตรงนั้นเนาะ
หลายฝ่ายมาช่วยกันนะ
ครับเข้าไปประมาณกิโลเนาะแม่เนาะ
ใช่
ข้างหลังมูลนิธิอ่า
อยู่ตั้ง ข้างล่างนี่
แล้วก็เห็นว่ามีการทำเป็นอ่า
อ่าก็ตอนนี้ก็ตอนนี้ยังยังไม่ได้ทำเขื่อนใหญ่นะครั้งแรก
ทำเป็นเขื่อนนะ อืมครับ
ก็จะทำเป็น อะไร ที่เก็บน้ำนะ
ที่อ่างเก็บน้ำเนาะอืม
อ่างเก็บน้ำครั้งแรกตั้งใจว่าอย่างนั้นเขาก็มาครั้งแรกอาจารย์ประดิษฐ์บอกว่า
อืม
อยากจะเก็บน้ำไว้ใช้ใน เมืองน่านเราเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นห้วยลี่
อืม อืม
น้ำมันไหลเข้าท่วมเมืองน่าน
ถูกไหม อ่าก็คือจังหวัดน่านนี่ครับจะประสบปัญหาเกี่ยวกับน้ำท่วมเนาะก็คือมีการทำลายป่าตัดไม้นะครับ ตัดไม้ทำลายป่าแล้วมันไม่มีป่าที่ว่าอุ้มน้ำเนาะซับน้ำ เวลาฝนตกหนักเนาะน้ำก็จะไหลท่วมจังหวัดเนาะตัวอำเภอเวียงสาเลยจะท่วมหมดตอนนี้ทางชมรมคนรักดินน้ำป่าน่านเนาะได้ทำฝายชะลอน้ำเนาะ
จ้ะ
ทำหลายจุดนะครับเพื่อให้อ่าไม่ไม่ให้ ขอโทษนะเพื่อลดเนาะการที่จะให้น้ำท่วมเนาะใช่ไหม
เอา
ครับอีกแป๊บเดี๋ยวขออีกห้านาทีอ่ะแม่ช่วยฝากทิ้งท้ายนะครับเกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
คนอยู่ร่วมกับป่าคนอยู่ร่วมกับแหล่งน้ำอย่างยั่งยืนครับในมุมมองของแม่มาลัยจันทเสนครับช่วยฝากทิ้งท้ายอีกนิดนึงครับ
ก็อยากให้คนเราทุกคนนี่นะต้องรักรักป่า และรักน้ำต้องช่วยกัน ช่วยกันนะฮะ
ช่วยกันนะครับ
ช่วยกัน
ทุกภาคส่วนนะแม่เนาะ
ทุกภาคส่วน
ครับอ่าครับ
นะ เนาะเอาไว้โอกาส
ครับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณแม่มาลัยจันทเสนมากนะครับที่มาถ่ายทอดองค์ความรู้ในวันนี้ขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แม่ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากครับ